เรื่องราวดีๆสำหรับผู้สูงวัยกันบ้างนะคะ เมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าสร้าง Senior Ecosystem เข้าร่วมลงทุนในนายาและลิฟเวลโครงการนายาเรสซิเดนซ์ บาย ลิฟเวลขึ้นแท่นที่อยู่อาศัยสำหรับวัยอิสระ ตอกย้ำนโยบายการส่งเสริมคุณภาพชีวิต เพื่อก้าวสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพค่ะ เมื่อวานนี้นายสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ร่วมกับนางอรดี ณ ระนอง ประธานกรรมการ และกรรมการบริหารบริษัทนายาเรสซิเดนซ์จำกัด และแพทย์หญิงนาถฟองสมุทรกรรมการบริหารด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี บริษัทลิฟเวลลิฟวิ่งจำกัด แถลงข่าวการผนึกจุดแข็งและความเชี่ยวชาญ ยกระดับนายาเรสซิเดนซ์ บาย ลิฟเวลโครงการที่อยู่อาศัยแนวคิดใหม่เพื่อผู้สูงวัย ในกลุ่มวัยอิสระ บนทำเลริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนนทบุรี ที่เพียบพร้อมไปด้วยการบริการดูแลด้านสุขภาพ และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันค่ะนายสาระก็เปิดเผยว่าเมืองไทยประกันชีวิตให้ความสำคัญกับการที่ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มตัว จึงพัฒนาผลิตภัณฑ์บริการและนวัตกรรมต่างๆ รวมทั้งสร้าง Senior Ecosystem เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และก้าวเข้าสู่วัยอิสระอย่างมีคุณภาพ พร้อมตอบรับนโยบายการลงทุนในกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจประกันภัย ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะคะที่มุ่งหวังส่งเสริมการดำเนินกิจการอย่างยั่งยืน ในการดูแลสังคม และคุณภาพในกลุ่มสูงวัย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ความคุ้มครองชีวิต และสุขภาพผู้สูงวัย ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Smart Silver และ Smart Silver Plus กังวลโรคไหนก็เลือกความคุ้มครองได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือโรคหลอดเลือดสมอง รวมถึงคุ้มครองกรณีเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ จนไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้นอกจากนี้ยังเปิดทางเลือกใหม่ให้ประกันประเภทบำนาญสามารถระบุเลือกผู้รับผลประโยชน์เป็น Senior Facility ในเครือข่ายได้ โดยจะเริ่มจากนายา Resident by Livewell เป็นแห่งแรกนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำเงินรับผลประโยชน์ มาเป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายในการอยู่อาศัยยามเกษียณได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ